สวัสดีนะคะทุกคนเนาะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Herb Channel เช่นเคยนะคะ คือเราก็ห่างหายกันแบบว่า นานมากเกือบปีหนึ่งปีกว่า เอ้ยไม่ถึงปีนะคะทุกคนเนาะ วันนี้เราก็สัญญาว่าเราจะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะคะทุกคนเนาะอาทิตย์ละสองคลิปไม่ก็หนึ่งคลิปแล้วแต่อาทิตย์นะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาทำคลิป What on my phone นะคะทุกคนเนาะ นี่เห็นไหม เราก็จะมาเปิดเคส อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นป๊อปอย่างนี้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ แบบเนี้ยทุกคนแบบว่า เอ๊ะ เวลาเล่นก็เล่นอย่างเงี้ย เออ มันแบบ มันดีทุกคน ปกติต้องเล่นอย่างงี้ใช่ปะแต่เราก็เล่นแบบนี้ก็ได้ ดีมากทุกคน แล้วก็จะถอดหลังเคสให้ดูเนาะ อันนี้เป็นรุ่น Samsung S สิบ Lite นะ ทุกคนเนาะแบบนี้นะ เห็นปะ ก็ติดฟิล์มแบบว่ากันรอยข้างหลังด้วยเนาะ แล้วก็ฟิล์มด้านหน้า เดี๋ยวเราจะมาขึ้นหน้าจอให้ตรงนี้นะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอหน้าแรกของเรานะคะเนาะ ก็จะมีแบบว่าแอปทั่วๆไปนะเฉพาะหน้าแรกเนาะก็จะแบบทั่วๆไปไม่มีอะไรมากนะคะเนาะ ก็จะมีแอปแรกก็จะเป็น Twitter ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ Color Picker อันนี้เอาไว้ดูด รูปสีในสีอะรูปรูปของสีนะสีนั้นๆนะคะทุกคนจะเป็นรหัสสีโดยเฉพาะเนาะ แล้วก็มี Calculator Fax Express นะคะ แล้วก็ก็มี Folder Ad เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรวมเกี่ยวกับโฆษณาต่างๆ การค้าขายอย่างนี้เนาะ ก็จะมีพวก Official Account เนาะ แล้วก็มี Facebook Ad แล้วก็ Business Sure นะคะทุกคนเนาะ ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็มีแอปอันนี้ไม่ได้ใช้นะคะเนาะ แล้วก็มีแอป Grab อันนี้เอาไว้เรียกรถกลับบ้านนะคะเนาะ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ช้อปปิ้งก็จะมี Lazada Dishop เจ ดี Central นะคะ แล้วก็มี Watson แล้วก็แอปอันนี้ไว้เปิดไฟล์ พี ดี เอฟ เนาะ เออมีแค่นี้แหละ แล้วก็แอป Canva นะ แอป Canva ก็คือแบบ ฟังอยู่ ก็คือสามารถทำแบบต่างๆ และแอนิเมชันในโซเชียลก็ได้เนาะ แล้วก็ Instagram Post เห็นปะ เดี๋ยวเปิด Instagram Post ให้ดูคือสวยมากเนี่ยเห็นปะ คือฟรีก็คือสามารถใช้ template นะแล้วก็เปลี่ยนรูปอะไรพวกนี้นะคะเนาะ แล้วก็มีแอปการเงินก็จะมีแอป K-Pass Mimo Alipay ดี วัน นะ แล้วก็ ดี แท็ก Blue Thailand แล้วก็ True Money Wallet นะคะเนาะ แล้วก็จะเป็นแอปแบบว่าพวก ไฟล์เอกสารต่างๆเนาะ ก็จะมีพวก Outlook นะ Gmail Keep Note Drive OneDrive MyFile แล้วก็สองแอปนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเอาไว้ อะไรอะเข้าเข้าคอมนะ เอาบัญชีเข้าคอมเนาะ แล้วก็จะมี Excel PowerPoint แล้วก็ Word นะ มีแค่นี้ทุกคน แอปนั่นแรกก็จะว่าทั่วๆไปไง ก็จะมีต่อไปก็เป็น Calculator แล้วก็ TikTok ฝากกดติดตามด้วยนะ herb จุด style นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นชื่อ Instagram ตรงนี้ให้ด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะไปดูได้นะคะ แล้วก็จะมี Shopee Shopee ก็เป็นแอปที่ชอบมากๆนะช้อปปิ้งบ่อยสุดๆ แล้วก็มี Snapchat เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูก่อน ปัง อันนี้แอปนี้ปัง เห็นป้าทุกคนแบบว่า มันสวยมากอะทุกคนเห็นปะ อ่าแบบนี้แบบ อ่อนๆเนาะแล้วก็มี อะไรที่ไหนอ๋อ Messenger Instagram ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ นี่ underscore herb underscore นะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า ก็คือแบบฝากกดติดตามด้วยเนาะ แล้วก็มี Line Gallery Facebook แล้วก็ Seller Center ของอันนี้ก็จะเป็นแอปขายของใน Lazada เนาะ หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ก็จะเป็น My Shop เนาะ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน แล้วก็มี Live สามร้อยหกสิบ องศา อันนี้เอาไว้ดูว่าครอบครัวอยู่ที่ไหนบ้าง อยู่ที่ไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ Netflix อันนี้มีไว้ก็แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูเนาะ ไปดูในทีวีมากกว่าเขาจอมันใหญ่นะ แล้วก็มี Samsung Note YouTube ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน Herb Channel นะคะ <laughs> ฝากช่องเก็บมาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Play Store Pinterest อันนี้ก็ แนะนำ recommend สุดๆนะคะทุกคนเห็นปะ อุ้ยมันแบบ มันดีอ่ะเนี่ย เราจะมาดูแบบว่า เอ๊ะ แนวแต่งห้องหรือว่าจะดูแบบต่างๆ wallpaper เราหา wallpaper ใน Pinterest ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนเนาะ คือรูปภาพมันสวยแล้วก็ภาพมันเยอะมากประมาณนี้ก็นั่งเลื่อนอยู่อย่างงี้ทุกคนนั่งเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะ เออ ต่อไปก็ Photo Map InShot InShot อันนี้เอาไว้แบบว่า ตัดต่อวันเพลงวันเกิดเพื่อนอะทุกคนเนาะวันเกิดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็พวก คลิปต่างๆของเมื่อก่อนก็ตัดต่อใน InShot เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ตัดต่อใน InShot นะเดี๋ยวนี้ตัดต่อในคอมแทนนะใครอยากให้แบบว่าสอนตัดต่อในคอมว่าเราใช้โปรแกรมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้นะคะทุกคนหรือว่าสอนแต่งรูป Lightroom ต่างๆ อะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวมาทำให้นะ แล้วต่อไปก็จะเป็นแอปอะไรนะที่ไหนแหละ อ๋อ InShot ต่อไปเหมยตู้นะคะ ทุกคนแอปนี้ก็แบบว่า เป็นแอปแบบว่าวันไหนใช้หน้าสด อ่าวันไหนแบบว่าเออถ่ายรูปหน้าสดปุ๊บ ไม่ได้แต่งหน้ามาหรือว่าหน้าแต่งหน้าเบาไป ก็ใช้แอปเนี้ยช่วย เติมลิปสติก เติมอะไรอายแชโดว์เติม blush on highlight contour ต่างๆ คือครบภายในแอปเดียวทุกคนเชื่อว่าทุกคนต้องมีแอปนี้ติดเครื่องแน่นอนทุกคนเนาะ ถ้าเป็นแอปแบบสามัญประจำบ้านและล่าสุดสามัญประจำบ้านเหรอ งง <laughs> ต่อไปแอป วีต้ามั้งนี่ของ แอปตัดต่อวิดีโอเหมือนกันอันนี้ก็เป็นแอปที่ดีนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะทุกคนเนาะไม่มีลายน้ำด้วยนะแอปเนี้ยคือฟรีนะ ดีมาก ต่อไป Galaxy Store เนาะ หน้าต่อไปและหน้าต่อไปก็แบบว่ายิ่งใช้น้อยก็ลงไปอีก <laughs> หน้าแรกคือใช้เยอะสุดไง ต่อไปก็เป็นแอป Snapseed อันนี้ก็เป็นแอปแบบว่า ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ว่าก็ใช้บางบางรอบเนาะไปด้วยเพิ่มสีแบบว่าบนใบหน้าได้อะทุกคน คือเพิ่มสีเฉพาะจุดแต่สมมติว่าฉากหลังอะมันมืดใช่ไหมเราก็เพิ่มให้สีฉากหลังอะสว่างขึ้นอะไรเงี้ย เออหรือว่าฉากหลังสว่างไปก็ลดความสว่างของฉากหลังลงได้นะ คือแอปเนี้ยก็คือแบบว่าเป็นแก้ไขเฉพาะจุดนะ คือแนะนำมากฟรีด้วยนะ ดีมาก ต่อไปก็เป็น Samsung Phone นะ อันนี้เอาไว้ส่งคลิปตัดต่อขึ้นคอมเนาะ แล้วก็ Jive Care นี้ก็เอาไว้ดูโทรศัพท์เนาะ แล้วก็มี Translate Curry Express Lightroom Lightroom คือแบบ ยกมงนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือแนะนำไปแล้ว แต่ใครอยากให้สอนตัดต่อรูปก็คอมเมนต์นะ คอมเมนต์มาเลย เนาะ ต่อไปก็แอป Tag Me นี่ก็คือยังอยู่จาก What on my phone ครั้งที่แล้วนะ เออ ก็ยังอยู่เนาะ ปังมาก อันนี้คือปังมากนะ คือแบบมีทั้งอะไรแฮชแท็กในอินสตาแกรมต่างๆ มันบอกเลยว่า คนติด คนที่ใช้แฮชแท็กนี้มีจำนวนเท่าไหร่กี่ล้านคนอะคือดีมาก คือชอบ แล้วก็มีแคปชั่นที่เป็นภาษาอังกฤษแบบเก๋ๆเนาะ แบบว่าดูแบบ international นิดนึงอะไรแบบนี้นะ แต่ก็แปลไม่ออกนะคะ <laughs> งงวะ งง ต่อไปก็เป็นแอป เซเว่นเนาะ ก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็ เซเว่น Delivery ก็อันเนี้ย เซเว่น Delivery ก็คือสั่งของจากเซเว่นมาส่งที่บ้านฟรีนะ นะคะทุกคนเนาะ ส่งฟรีนะ ขั้นต่ำน่าจะประมาณหนึ่งร้อยบาทนะ เออ เราเอาไปสั่งเครื่องแม่แต่ก็ก็โหลดเก็บไปในเครื่องนี้แต่ก็ไม่ได้ใช้นะ หน้าต่อไปก็จะเป็นแอปแบบว่า อ่า เริ่ม เริ่มมีประสิทธิภาพนิดนึง คืออะไร งง เริ่มงงกับคำพูดตัวเองแล้ว ก็จะมี LINE Camera อันนี้ไว้เอาอะไรอะเอาไว้ทำแบบปกคลิปเนาะ เออ เนาะ ปกคลิปอะไรอย่างเงี้ย YouTube Thumbnail อะนะคะเนาะ ก็ Discord อันนี้เอาไว้คุยกับเพื่อนในเวลาเล่นเกมเนาะ แล้วก็มี motion motion leap มั้ง อันนี้คือแบบ เดี๋ยวกดให้ดู คือแบบเนี้ยนะคะทุกคน คือเราสามารถเปลี่ยนสีท้องฟ้าได้นะ สมมุติว่าท้องฟ้าสี อันนี้คือเราใช้เอฟเฟกต์นี้อยู่นะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้จะแบบนี้ นี่คือใช้เอฟเฟกต์ใช้เปลี่ยนสีท้องฟ้าอะไรเงี้ย เห็นปะคือสามารถเปลี่ยนสีท้องฟ้าได้ ถ้าเกิดแบบฟรีก็มีนิดหน่อยนะ คือแบบโปรคือแบบว่า ปังมากทุกคน ตอนแรกกะว่าจะซื้อแบบโปรแล้ว แต่เราก็ไม่รู้จะทำอะไร มานั่งเปลี่ยนสีท้องฟ้าเงี้ยหรอ งง แต่มันสามารถทำท้องฟ้าขยับได้ด้วยนะ เออเก๋มาก สามารถทำท้องฟ้าขยับได้ ปังสุดๆ อะไรแบบนี้ ต่อไปก็เป็นแอปตัดต่อวิดีโออีกแล้ว แอป วี เอ็น เนาะ วินปะ อันนี้เราเจอใน TikTok คือช่วงหนึ่ง TikTok มันจะแบบว่าฮิตมาก คือแบบว่าเรียกว่าอะไรอะ เพลงตรงจังหวะเพลงอะตึกตึกตึกมันก็เปลี่ยนภาพตามตึกตึกตึกอะไรเงี้ย เราก็ใช้แอปนี้เนาะ แต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่ามันตัดต่อยากมากทุกคน คือมันต้องตรงจังหวะตึกสมมติเสียงเสียงกลองมาปึ้ง เราก็ต้องเปลี่ยนภาพปึ้งตรงนั้นเลยอะเออ มันยากมาก มันแบบ ยากมากทุกคน แล้วก็มีนิชินิชินี่ก็เป็นแอปที่เราเคยแนะนำไปอีกแล้ว ในครั้งที่ What on my phone ครั้งที่แล้วก็แนะนำ คือมันดี มันสามารถทำแบบลงอินสตาแกรมแบบเก๋ๆได้ อ่า ปังมาก ต่อไป Major Cineplex นะคะ ทุกคนก็เป็นแอปลงหนังของ Major เนาะ เอาไปดูว่าหนังเข้ารอบเมื่อไหร่นะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ดูละ รู้สึกว่าเหมือนกับลาวงการการดูหนังไปแล้วนะคะทุกคน <laughs> ช่วงนี้คือแบบว่า work from home ดูหนังอยู่บ้าน เรียนออนไลน์ คือแบบต้องตื่นเช้ามาเรียนออนไลน์ทุกคน เออ งงช่วงเนี้ย แล้วก็ไปโฟลเดอร์หัวใจสีฟ้านะ ก็จะเป็นแอป Duo ป่ะ เป็นแอปวิดีโอคอลเนาะแบบของ Google นะ แต่ก็ไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ Samsung Member อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะ คือหน้าเนี้ยคือแบบว่าไม่ได้ใช้เลย เอาง่ายๆใช้อย่างเดียวก็คือ Weather นะคะทุกคนเนาะ ว่าสภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีแอปต่อไปที่แบบว่าทุกคนช่วงนี้ต้องมีติดเครื่องแน่นอนนะคะ ก็คือ Google Classroom นะคะทุกคนก็คือแบบว่า เรียนออนไลน์กันนะคะทุกคน <laughs> งานก็คือแบบเยอะมาก <laughs> ต่อไปก็เป็นแอป จี ทู เอ อันนี้ไว้ซื้อเกมแบบคีย์เกมของ Steam หรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ Background Eraser อันนี้เอาไว้ลบแบบว่า ลบ background แบบว่าให้เห็นลบอะไรลบภาพพื้นหลังนะ สมมุติว่ากำแพงอย่างนี้ใช่ไหม เราจะเอาแค่เอาแค่หัวกับช่วงช่วงคนเท่านั้นอะเอาแค่ช่วงเนี้ยทุกคนเข้าใจปะด้านหลังก็จะลบออกไปเลยอะไรเงี้ยไว้ทำรูปภาพแบบว่า thumbnail YouTube นะคะทุกคนเอาไว้แบบว่าปกคลิปอะเอาง่ายๆเนาะ แล้วก็แอปวงในนะ อันนี้ก็เอาไปดูรีวิวต่างๆนะ แล้วก็ Foodie ทุกคนแอปเดเล็กคอมแมนมากอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปไปดู เห็นปะ นี่ขนาดหน้าสดนะเนี่ย วันนี้มาแบบหน้าสดอะเอาง่ายๆแบบหน้าสด ในกล้องก็คือแบบ ผ่านแล้วว่ะเออ แล้วก็มีแอป Speed Test เนาะเอาไว้เช็คความอินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วก็ Fire เหรออ่านว่า Fire ป่ะ อันนี้แอปฟรีแลนซ์แบบว่าวาดรูปลงขายอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเราก็โหลดทิ้งไว้แต่ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าทำไม่เป็น แล้วก็มี YouTube Studio อันนี้ไว้ดูแอปหลังบ้านของ YouTube นะ แล้วก็มี Dictionary อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็ Galaxy Team อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มี Steam Steam นี้เราใช้แบบซื้อเกม แล้วก็ซื้อโปรแกรมตัดต่อไปเรียบร้อยแล้วคือราคาถูกมาก <laughs> ตอนแรกฉันจะตัดต่อในโทรศัพท์นั่นแหละ แต่ว่ารู้สึกว่า มันไม่ professional ทุกคนเข้าใจความหมายปะเออมันไม่ค่อย professional ไง ต่อไปก็จะเป็นแอป นาฬิกาเนาะ คือตั้งนาฬิกาปลุกอะไรอย่างนี้เนาะ ต่อไปก็เป็นหน้าต่อไปก็เป็น เอ็น เอฟ ซี ทู อันนี้ก็แบบว่าทำ เอ็น เอฟ ซี แบบว่าแตะข้างหลังเคยเห็นใน TikTok ปะที่เขาจะมีแบบอะไรอะติดตรงโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วคนขอ Instagram ก็โทรศัพท์อะมายื่นชนกันอะแบบเนี้ย สมมติที่เป็นโทรศัพท์เครื่องนึงนะเอาตึกงี้ใช่ปะชนกันเงี้ย มันก็แบบว่าขึ้น Instagram ของเราอีกเครื่องนึงให้เลยดีมาก แต่เราต้องมี เอ็น เอฟ ซี tag ก่อนนะ เออไปหาซื้อใน Shopee ได้นะ แล้วตัวเลือกต่อไปนี้ก็คือไม่ได้ใช้เลยเนาะ ก็มี Chrome Google อะไรอะพวกเนี้ยคือไม่ได้ใช้เลย แล้วก็เป็นแอป Creative Cloud นี้เป็นของ Adobe นะคะเนาะ เป็นแอป Cloud อะเออแต่ไม่ได้ใช้เนาะ แล้วก็ Measure อันนี้ก็เอา Measure ไหมน่าใช่แหละ ก็คือเอาไว้วัดแบบกล้องส่องปุ๊บ ก็จะวัดได้เลยเนาะว่ามันขนาดกว้างยาวสูงเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะ ต่อไปก็เป็นแอป Cosmetic Checker แล้วก็ Cosmetic Checker สองอันนี้นะ ก็คือแบบว่า เอาไว้เราไม่ได้รู้ว่ามันใช้ยังไงเนาะแต่ว่าเราก็โหลดทิ้งไว้อะเผื่อไว้เช็คว่าเครื่องสำอางเราแท้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะเวลาเราสั่งของออนไลน์เนาะเราต้องเช็ค ถ้าของปลอมเราจะไม่ใช้เลยเราจะแบบว่าเดี๋ยวหน้าพังนะคะทุกคนป้องกันไว้ก่อนเนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะ คือส่วนมากเราไปหาในพันทิปมากกว่าว่ามันใช้เว็บอะไรนะ แต่ว่าจำชื่อเว็บไม่ได้ทุกคนเนาะลืมไปแล้วอะต่อไปก็เป็นแอปคอนดีคอนเสิร์ตเนาะก็จะเป็นแอปดูว่ามีคอนเสิร์ตที่ไหนบ้างเราก็จะไปตามล่าไปที่นั่นนะคะ <laughs> แล้วก็วิสอะไรไม่รู้อันเนี้ย คือเราโหลดตามคนอื่นเข้ามาอีกทีหนึ่งเนาะแอปเนี้ยก็คืออาจไม่รู้ว่ามันใช้แบบดูรถบัสว่ามันไปสายไหนหรือเปล่าเนาะส่วนมากเราไม่ค่อยได้นั่งเราก็เลยโหลดทิ้งไว้เฉยๆเผื่อเผื่อไว้เนาะแล้วก็แอป ฮูจี อันนี้เป็นแอปเป็นแอปกล้องฟิล์มนะ คือถ่ายใช้กล้องอะถ่ายตึ๊ดมันก็เหมือนใช้กล้องฟิล์ม แต่ไม่รู้อะเราไม่เคยใช้กล้องฟิล์มจริงๆหรอก แต่เรารู้สึกว่ามันสวยดีนะ <laughs> ก็ลองโหลดโหลดมาเล่นๆดูเนาะ ต่อไปก็เป็น อาร์ โอ วี นะ เอาไว้เล่นกับเพื่อนเนาะ แล้วก็ เอ อาร์ Emoji อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็ที่อัดเสียงก็ไม่ได้ใช้ คือแอปเยอะไปปะ คลิปต้องยาวแน่ๆเลยทุกคน เราต้องขอโทษด้วยนะ คือคลิปแอปเราเยอะมาก เดี๋ยวจะเร็วๆหน่อยนะ ต่อไปเป็น ไลน์ ที วี เอาไว้ดูแบบว่า ดูหนังใน ไลน์ ที วี เนาะ ที่เราชอบดูก็คือเสือชะนีเก้ง มันมาก คือตลกดีเราชอบมากเลยทุกคน ทุกคนชอบแบบนั้นเราชอบมากเลย <laughs> แล้วก็ไปดูหนังต่างๆในในเนี้ยนะ เราชอบดูเนาะ คือหนังมันฟรี แต่ว่าโฆษณาเยอะไปนิดนึง ต่อไปก็เป็นแอป Samsung Music ก็ไม่ได้ใช้ Photomath Photomath อันนี้เอาไว้แบบว่าส่องคณิตศาสตร์ ข้อที่เราทำไม่เป็นเนาะ แล้วก็ไปส่องปุ๊บ มันก็จะบอกวิธีทำมานะคะเนาะ แล้วก็ไปดูวิธีทำเนาะ Agoda ก็ไม่ได้ใช้ Spotify Spotify เราไม่ได้ค่อยได้ใช้แล้วเราไปใช้ YouTube แทนเนาะ เดี๋ยวนี้ฟังเพลงใน YouTube เนาะ เพราะว่ามันต้องไปสมัคร วี ไอ พี อ่ะ แล้วก็ตอนแรกเราก็สมัครนะ แต่ตอนนี้เราเลิกสมัครไปแล้วทุกคน รู้สึกว่าไม่คุ้ม เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้เลยเนาะ ต่อไปก็เป็น เอ็กซ์ อี เนาะ อันนี้เอาไปดูค่าอะไร ค่าเงินนะ เอาไปดูค่าเงินแบบว่า เอ้ย ค่าเงินของแต่ละประเทศมันอะไรอ่ะ มัน ค่าเงินเอาง่ายๆที่อธิบายยากมาก <laughs> ต่อไปเป็นแอป อันเนี้ย แอปนี้เนาะ <laughs> เราเป็น เป็น add-on เนาะของ Samsung Internet นะ ของอันนี้นะ ต่อไปก็เป็นวิดีโอก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็อันนี้ อันนี้เอาไว้แบบว่าแปลง แปลงไฟล์ทุกคนเนาะ แบบว่าจากวิดีโอ วิดีโอแบบว่าโฆษณา วิดีโอในสมมุติวิดีโอแบบว่าที่แบบว่าแบบมีภาพเนาะ แต่ว่าเราต้องการเสียงแบบ เอ็ม พี สาม อะไรเงี้ย คือมาสมมติเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ อะไรเงี้ย เราต้องการจาก เอ็ม พี โฟร์ เป็น เอ็ม พี ทรี อะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนก็แบบว่าเหมือนกับแปลงไฟล์นะ เออ ใครที่ตัดต่อก็น่าจะเข้าใจนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็มี เฮเด ชอบมากทุกคน ช่วงนี้คือติดแบบติดมาก ตอนนี้เลเวลสี่สิบแล้วนะคะทุกคนเนาะ ก็คือแบบขายของอะชอบแบบว่าไปซื้อของถูกๆมาก็มาขายแพงๆ <laughs> ทุกคน ทุกคนใครเล่นเกมนี้ต้องเคยต้องเป็นเป็นแบบว่า เกิดการเป็นแม่ค้าพ่อค้าได้เลยทีเดียวเนาะขายผลไม้ขายเค้กต่างๆ อะไรอย่างนี้ชอบมาก คือเข้าทุกชั่วโมง ต่อไปก็แอปฟินเนาะอันนี้ไว้ดูว่า มีใครใช้ Wi-Fi เราบ้างเนาะ แต่ว่าในเราเตอร์เราเนาะแล้วก็มีแอปโซดาโซดาก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคะทุกคนเราเราไม่ค่อยได้ใช้รู้สึกว่ามัน ยังไงไม่รู้อะเดี๋ยวนี้ใช้เหมยตู่แทนเนาะ แล้วก็มี วี ที วี เอาไว้ดูพวกหนังจีนอะไรเงี้ยเอออันนี้แอปนี้ปังมากทุกคน เออ แต่ว่า มันก็แบบมีข้อดีเหมือนกันนะ เออข้อข้อดีมันไม่มีข้อเสีย ตกเว้นต้องสมัคร วี ไอ พี มั้งมันจะมีตอนแบบว่า อะไรอะ ตอนแบบว่าตอนหลังๆเราต้อง วี ไอ พี แบบบางเรื่องอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ส่วนมากก็ฟรีนะ เราชอบดูมาก เนี่ยหนังมันเยอะมากทุกคน ดีมาก แล้วก็มีซับไทยบางเรื่องก็พากย์ไทยด้วยนะ ชอบมาก แล้วก็มีแอป SHEIN เนาะ อันนี้แอปเสื้อผ้านะแต่ไม่เคยได้ใช้เหมือนกันนะ คือโหลดมาดูเฉยๆ แล้วก็แอดเทคอันนี้เอาไว้แบบว่าเติมตัวอักษรในปกคลิปเนาะ แล้วก็ดูไปดูไปนี่ก็เคยแนะนำจากครั้งที่แล้วเนาะ แต่ว่าไม่ได้ใช้แล้ว แต่ก็ยังมีติดเครื่องเครื่องใหม่ไว้อยู่นะ เดี๋ยวเราทดสอบให้ทุกคนดูนะว่ามันแบบเป็นยังไงเนาะ อ่ะสมมติอันนี้ แบบเนี้ยทุกคนแล้วก็ใส่รูปใช่ไหม รูปเราก็จะเปลี่ยนแบบเนี้ยแบบเร็วๆอย่างเงี้ย โดยเราไม่ต้องตัดต่อใช้แอปตัดต่อเองให้มันตัดต่อเองเนาะ คือ สิบเจ็ด นาทีแล้วทุกคน เราจะรีบพูดเร็วกว่านี้นะ แล้วก็มี CapCut CapCut ก็คือแอปตัดต่อวิดีโอนะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะคะคุณเนาะ แล้วโหลดตามใน TikTok มา <laughs> ต่อไปเนาะหน้าสุดท้ายแล้ว Smart Thing อันนี้ก็ของ Samsung แต่เราไม่ได้ใช้นะ แล้วก็ Bixby Routine อันนี้เราใช้นะ คือแบบว่าเราตั้งไว้ว่าเราเสียบชาร์จปุ๊บให้มันให้แบบว่า เป็นยังไงให้มันให้มันออกเสียงไหมหรือว่า ตอนตื่นนอนให้ทำให้มันโทรศัพท์มันเปิดเพลงอะไรเอง หรือว่าให้แบบว่า ให้มันแบบเปิดแสงหน้าจอมืดเองอะไรเงี้ย ก็คือมันอัตโนมัติตั้งได้เลยนะ แล้วก็อย.ตรวจเลข อันนี้ก็โหลดติดเครื่องไว้สำคัญมากทุกคนช่วงนี้นะ คือเวลาเราก็จะเวลานี้เราอะไรของแปลกๆเนี่ยเราต้องตรวจอย.ก่อนนะแล้วก็จะมาตรวจในแอปนี้นะว่า เอ๊ะมันผ่านอย.มาหรือยังอย.ถูกต้องไหมอะไรอย่างนี้นะเออเพื่อความปลอดภัยเราก็ควรมีติดเครื่องไว้นะคะ ทุกคนแค่นี้ก็คือหมดแล้วนะ อ่ะทุกคนหมดแล้ว โทรศัพท์เอ้ยโทรศัพท์ก็มีเท่านี้นะคะ ทุกคนเนาะ เราก็ต้องหลักจากลากันไปให้เร็วที่สุดนะคะ ทุกคนเพราะอะไร สิบแปด นาทีแล้วทุกคนมัน สิบแปด นาทีแล้วแต่ไม่รู้ว่าตัดต่อมามันจะเหลือกี่นาทีเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคน เราจะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนอย่างสม่ำเสมอแน่นอนนะคะ บ๊ายบายค่ะ